บทที่103เด็กสาวรูปงามผู้โหดร้าย การโจมตีที่รวดเร็วนั่นทำให้ฝ่ายสำนักแห่งสันติเริ่มตื่นตระหนกทันที ถึงแม้ว่าการโจมตีนั้นจะไม่ได้เอาชีวิตพวกเขาไป แต่ก็ทำให้บาดเจ็บไม่ใช่น้อยทุกคนต่างกวัดแกว่งกระบี่ของตัวเองเพื่อป้องกันเกล็ดหิมะเหล่านั้น มีเพียง 3-4 คนเท่านั้นที่ปล่อยพลังปราณออกมาเพื่อต่อกรกับเกล็ดหิมะและพยายามเข้าใกล้ติงห้าวอ ทักษะระดับมือสมัครเล่นเช่นนี้ติงห้าวอใช้เวลาเพียงไม่นานก็รู้ได้ว่าพลังของพวกเขาอยู่ในระดับใด หลายคนในนั้นอยู่ในระดับผู้ฝึกยุทธ2จุดลมปราณและมีเพียง5คนเท่านั้นที่มีพลังระดับ3จุดลมปราณรวมถึงเด็กหนุ่มที่เป็นผู้นำของกลุ่มนั่นด้วย เมื่อเห็นว่าเป็นเช่นนั้น ตายเสียเถอะ ตาของติงห้าวอส่องประกายเย็นเยียบอ เขาควงกระบี่ของตัวเองอย่างดุดัน ติงห้าวอใช้กระบวนท่าที่ทรงพลังที่สุด ราชันมังกรจำแลงกาย ที่เป็นขั้นเริ่มต้นของกระบวนท่า เพลงกระบี่ราชันมังกรวารี นั่นเอง กลิ่นอายมังกรแผ่กำจายไปทุกทิศทาง รังสีกระบี่มีรูปร่างเหมือนกรงเล็กมังกร และคราวนี้มันชัดเจนกว่าทุกครั้งที่ติงห้าวอเคยทำได้ แม้แต่เกล็ดบนผิวหนังของมังกรก็ยังสามารถมองเห็นได้ชัดเจน เป็นภาพที่น่าประทับใจไม่น้อย อโกะ บ้าเอ๋ย เสียงร้องของศิษย์จากสำนักแห่งสันติทั้งสามคนดังขึ้นพวกเขาเป็นกลุ่มแรกที่พุ่งเข้าโจมตี และตอนนี้ก็กำลังร้องลั่นด้วยความกลัว ทั้งสามรู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอและพยายามจะสกัดกั้นพลังพวกนั้นด้วยกระบี่ของตน ทว่าการโต้ตอบนั้นช้าเกินไปเด็กหนุ่มทั้งสามถูกแทงอย่างแรงจนร่างกระเด็นลอยกลับไป ก่อนจะร่วงลงบนพื้นพร้อมกับส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดออกมา อึดใจต่อมาไอเย็นของน้ำแข็งได้เข้าห่อหุ้มร่างของทั้งสามไว้ ทำให้พวกเขาเคลื่อนไหวไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ก่อนที่เด็กหนุ่มเหล่านั้นจะตัวแข็งทื่อราวกับไร้ชีวิตไปในทันที ในขณะนี้ติงห้าวอได้กลายเป็นเหมือนเจ้าแห่งความตายที่ไร้ซึ่งความเมตตาใดๆเขาไม่ลังเลหรือหยุดยั้งตัวเองเลย เด็กหนุ่มก้าวไปเผชิญหน้ากับศัตรูอย่างแน่วแน่ ใช้กระบวนท่าราชันมังกรจำแลงกายอีกครั้ง อโกะ เวนเอ๋ย อีกสองร่างลอยไปด้านหลังอีกตามเดิม ทิ้งรอยเลือดสาดกระเซ็นไว้ตามทาง การกำจัดคนพวกนี้นั้นง่ายดายไม่ต่างกับการกำจัดวัชพืชแห้งๆบนท่อนไม้ที่ผุพังเลย ติงห้าวอใช้กระบวนท่าของเขาเพียงแค่2ครั้งก็สามารถจัดการกับพวกสำนักแห่งสันติไปได้4คนแล้วพวกมันไม่มีโอกาสได้แตะต้องตัวเขาด้วยซ้ำ ทำให้ติงห้าวอดูเป็นดั่งเสือร้ายในกลุ่มแกะน้อยที่ไร้เดียงสา ด้วยพวกมันเทียบชั้นกับเขาไม่ได้เลย คนที่เหลือจากสำนักแห่งสันติได้แต่ตะลึงกับเหตุการณ์เมื่อครู่ เจ้านี่เป็นปีศาจแน่ๆ แข็งแกร่งเกินไปแล้ว คนคนนี้ไม่ใช่คนที่จะพ่ายแพ้พวกที่โจมตีแบบหมาหมู่ เขาเป็นศิษย์สำนักพินิจกระบี่จริงๆหรือ บางคนถึงกับกลัวจนอยากถอนตัว ฆ่ามันจัดการมันด้วยอาวุธลับเดี๋ยวนี้ เด็กหนุ่มรูปหล่อตะโกนออกไปเขาเริ่มเสียขวัญขึ้นมาแล้วในตอนนี้ คนจากสำนักแห่งสันติร่วม10ชีวิตพากันพุ่งตัวไปข้างหน้าอีกครั้งด้วยความไม่เต็มใจ อาวุธลับของพวกเขาพุ่งเข้าล้อมติงห้าวอเอาไว้ราวกับฝูงตั๊กแตน ส่วนผู้นำรูปงานก็กำลังแอบถอนตัวจากการต่อสู้ไปอย่างช้าๆ โชคยังดีที่ข้าไม่ได้เข้าไปโจมตีเองตั้งแต่แรก ไม่งั้นตอนนี้คงกลายเป็นศพไปแล้ว บ้าชะมัดเจ้านั่นดูเหมือนจะอายุแค่14หรือ15เท่านั้นเองมันควรจะเป็นแค่ศิษย์ธรรมดาธรรมดาด้วยซ้ำทำไมถึงได้มีทักษะมากเช่นนี้กัน เขามีสายเลือดจอมยุทธหรือไร พวกคนที่เจ็บปวดเจียนตายต่างส่งเสียงร้องอย่างสิ้นหวัง ท่ามกลางลำแสงมากมายจากกระบี่ของติงห้าวอเหล่าศิษย์สำนักแห่งสันติพากันล้มระเนระนาดไปทีละคนสองคนราวกับต้นหญ้าที่ถูกตัดออก ส่วนอาวุธลับที่ถูกส่งออกไปกลับไม่สามารถแตะต้องได้แม้แต่ปลายผมของติงห้าวอด้วยซ้ำ เด็กหนุ่มรูปหล่อถอยทัพกลับไปแล้ว เขากัดฟันแน่นและนำเอาวัตถุบางๆสีเงินออกมาสิ่งนั้นถูกเหวี่ยงออกไปในอากาศทันที อูบอบอ วัตถุสีเงินส่งเสียงหวีดหวิวมันคือเครื่องมือสำหรับใช้ในยามฉุกเฉินของสำนักแห่งสันตินั่นเอง สิ่งนั้นพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าและปล่อยแสงสีน้ำเงินไปตามทางที่ผ่านไป สีหน้าของติงห้าวอเปลี่ยนไปทันที เขาสาปแช่งคนพวกนั้นอยู่ในใจ ถ้าคนจากสำนักแห่งสันติปรากฏกายขึ้นณสถานที่เกิดเหตุมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่สำหรับติงห้าวอทันที แต่ในตอนนี้มันก็สายไปแล้วที่จะยึดสัญญาณขอความช่วยเหลือนั้น ในตอนนั้นเอง วูบอบอ เสียงหวีดแหวกอากาศดังขึ้นอีกครั้ง ลูกดอกปลายแหลมถูกยิงออกไปราวกับดาวตกที่พุ่งผ่านฟากฟ้าอย่างรวดเร็ว มันพุ่งตามไปหาสัญญาณฉุกเฉินที่ยังไม่ระเบิดออกนั่น และดึงมันกลับลงมาทำให้แท่งส่งสัญญาณไม่สามารถพุ่งขึ้นไปได้สูงมากพอ มันระเบิดออกที่ความสูง 12 จ้างงอเหนือพื้นดินเกิดเป็นเปลวไฟสีน้ำเงินขนาดใหญ่หมุนควงเป็นวงกลม มันคือธนูของจางฝานผู้มาจากตระกูลนักล่านั่นเอง เมื่อเห็นดังนั้นติงห้าวอรู้สึกโล่งใจทันที ส่วนเด็กหนุ่มรูปหล่อฝ่ายตรงข้ามกลับมีสีหน้าเปลี่ยนไปทันที คราวนี้เขาไม่ลังเลและหันหลังกลับเผ่นเข้าป่าไป คนอย่างติงห้าวอคงไม่ปล่อยให้คนเลวแบบนั้นหนีไปได้อย่างแน่นอน เขาเริ่มใช้ทักษะ เหยียน อีกครั้งและกลายร่างเป็นกลุ่มควันสีดำทันที ร่างกายของเด็กหนุ่มดูเหมือนภาพลวงตาที่กระพริบอยู่ 2-3 ครั้งก่อนจะตามเด็กหนุ่มรูปหล่อได้ทัน ก่อนที่ติงห้าวจะกวัดแกว่งกระบี่เล็กน้อย ทำให้ร่างของอีกฝ่ายลอยออกไปและร่วงลงที่จุดเดียวกันเพื่อนร่วมสำนักกับอีก 3-4 คนนั่น ไม่นานต่อมาติงห้าวอก็ได้เดินเข้ามาใกล้ๆร่างที่นอนกองอยู่บนพื้นนั้น ขอร้องละพวกข้ายอมแล้วพวกข้าแพ้แล้ว เด็กหนุ่มไม่กล้าแผลงฤทธิ์อีกต่อไปในสถานการณ์เช่นนี้ เขาได้แต่คุกเข่าขอความเมตตาจากติงห้าวอ คนผู้นี้ไม่ใช่คนโง่เขาดูออกว่าคนจากสำนักพินิจกระบี่ที่ชื่อติงห้าวอคนนี้นั้นไม่มีความเกรงกลัวใดๆราวกับว่าเป็นปีศาจหรือสัตว์ร้ายในป่า ติงห้าวอโหดเหี้ยมและไม่สนใจชื่อเสียงของสำนักแห่งสันติเลยแม้แต่น้อย เด็กหนุ่มได้แต่คิดว่าเขาเพียงแค่โชคร้ายที่ต้องมาเจอกับเรื่องไร้สาระเช่นนี้และการที่เขาคุกเข่าลงร้องขอความปราณีก็อาจทำให้ตนรอดชีวิตไปได้ ติงห้าวอขมวดคิ้วยังไม่ทันที่จะได้พูดอะไรลำแสงจากกระบี่ก็สว่างวาบขึ้นข้างกายเขา กระบี่โลหะเล่มยาวแทงเข้าไปที่หน้าอกของเด็กหนุ่มรูปหล่อจากสำนักแห่งสันติอย่างจัง มือเรียวยาวที่ขาวเหมือนหยกทั้งสองนั้นจับด้ามกระบี่เอาไว้แน่น คนคนนั้นคือหลี่อีรั่วผู้เย่อหยิ่งนั่นเอง หุบปาก เจ้าคิดบ้างไหมตอนที่ข้าศิษย์น้องเฟิงกัง หมาอี้จางเหวยแล้วก็ศิษย์คนอื่นๆของสำนักพินิจกระบี่เจ้าหั่นแขนขาของพวกนั้นทั้งเป็น เจ้าทรมานพวกเขาจนตาย แล้วตอนนี้จะมาบอกว่ายอมแพ้และขอความเมตตาอย่างนั้นเหรอ ไร้สาระที่สุดไอ้สารเลวเจ้าคิดว่านี่เป็นการแข่งขันหรือยังไง ดวงตาคู่สวยของหลี่อีรั่วลุกเป็นไฟด้วยความแค้น เด็กสาวกำกระบี่แน่นและดันมันเข้าไปในหน้าอกของอีกฝ่ายให้ลึกยิ่งขึ้นทีละนิ้วขณะที่ตะโกนใส่หน้าเขา จนในที่สุดกระบี่นั่นก็แทงเข้าไปลึกจนทะลุร่างของเขาไปด้านหลัง เจ้า นางสารเลว เจ้าจะต้อง เสียใจ ขอไข่ ข้า เด็กหนุ่มรูปงามพยายามส่งเสียงด่าทออย่างสิ้นหวัง ดวงตาของเขาปูดโปนออกมาเหมือนปลาที่ตายแล้ว ข้าไม่สนหรอกว่าเจ้าเป็นใครระมาจากไหน ยังไงเสียวันนี้เจ้าก็ต้องได้กลายเป็นศพแน่ เด็กสาวผู้ภาคภูมิยกเท้าขึ้นเหยียบบนหน้าอกอีกฝ่ายอย่างแรง นางค่อยๆดึงกระบี่เล่มยาวที่ชุ่มไปด้วยเลือดออกมาทีละนิ้ว เมื่อกระบี่นั่นหลุดออกมาทั้งเล่มแล้ว ร่างของเด็กหนุ่มจากสำนักแห่งสันติกระตุกเล็กน้อยก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายของเขาจะถูกพ่นออกมา เหล่าศิษย์ที่เหลือต่างก็ตัวสั่นเทิ้มด้วยความกลัว แต่ยังไม่ทันที่พวกมันจะได้ร้องขอความปราณี ศิษย์ของสำนักฝั่งตะวันตกที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นก็ได้ใช้กระบี่แทงคนกลุ่มนั้นจนถึงแก่ชีวิตเสียก่อนแล้ว ไกลออกไป จางฝานและคนอื่นๆพากันออกจากป่าไปแล้ว ตอนแรกพวกเขาวางแผนกันไว้ว่าจะให้ติงห้าวอหลอกพวกศิษย์สำนักแห่งสันติให้เข้าไปในป่าและจะดักฆ่าพวกมันเสีย แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าศิษย์ของสำนักอันดับหนึ่งแห่งหัวเมืองเหมันจะกระจอกงอกง่อยและพ่ายแพ้ให้กับติงห้าวอกันหมด สุดท้ายพวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องทำตามแผนที่วางไว้เลยแม้แต่น้อย บทที่ 104 อัจฉริยะจากสำนักแห่งสันติผู้เป็นตำนาน พวกเราต้องรีบออกจากที่นี่ ติงห้าวอเอ่ยขึ้นอย่างจริงจัง สัญญาณนั่นถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ระเบิดเต็มที่ แต่คนจากสำนักแห่งสันติที่อยู่ใกล้ๆอาจจะเห็นมันแล้วก็ได้ ทุกคนออกไปก่อนได้เลยเดี๋ยวข้าจัดการกับร่างพวกนี้เอง จางฝานคิดอะไรบางอย่างและลงมือรวบรวมร่างไร้วิญญาณของฝ่ายตรงข้ามเข้าด้วยกัน ก่อนที่เขาและเพื่อนศิษย์อีก 2-3 คนจะช่วยกันโรยผงสีชมพูอมส้มที่มีกลิ่นประหลาดลงไปบนร่างเหล่านั้น ติงห้าวอและคนอื่นๆช่วยกันพยุงศิษย์ฝั่งตะวันตกที่ได้รับบาดเจ็บเข้าไปในป่าลึก เวลาผ่านไปครู่หนึ่งพวกเขาทั้งหมดได้ยินเสียงของสัตว์ร้ายหลายตัวคำรามขึ้นที่ข้างหลังนั่น ไม่นานนักจางฝานและพรรคพวกก็ตามติงห้าวอมาได้ทัน ข้าล่อพวกสัตว์ร้ายมาฉีกร่างพวกมันแล้ว ในเร็วๆนี้คงไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าพวกมันส่งจอมยุทธที่เก่งกาจมาก็อาจจะรู้สาเหตุที่แท้จริงได้เหมือนกัน จางฝานรายงานให้ติงห้าวอฟัง เดี๋ยวก็รู้ว่าจะเป็นแบบนั้นได้นานแค่ไหน ติงห้าวอรู้สึกโล่งใจขึ้นมาเล็กน้อย หลังจากที่พากันวิ่งมาไกลกว่า 40 ลี้จากจุดเกิดเหตุทั้งหมดก็หยุดพัก ศิษย์รุ่นเยาว์ทั้งหลายหยิบเอาผงทองเยียวยาออกมาเพื่อใช้รักษาแผลและอาการบาดเจ็บของศิษย์สำนักฝั่งตะวันตก โชคยังดีที่มีเด็กสาวสองคนในกลุ่มด้วย พวกนางจึงช่วยดูแลแผลของหลี่อีรั่วได้ หลายคนในกลุ่มบาดเจ็บแค่ที่ตามผิวหนังเท่านั้น แต่สองคนที่เก่งกล้าที่สุดในกลุ่มอย่างหลี่ฉานหยางและเซียวเฉิงซวนนั้นบาดเจ็บหนักที่สุด เพราะต่างก็พยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อปกป้องคนของตัวเอง น้องหลี่น้องเซียวมันเกิดอะไรขึ้น นี่มันเขตภาคสนามของสำนักพินิจกระบี่ พวกสำนักแห่งสันติมาที่นี่ทำไม แล้วพวกท่านไปสู้กันได้ยังไง ติงห้าวอถามด้วยความใคร่รู้ เรื่องมันยาวนัก หลี่ฉานหยางฝืนยิ้มก่อนจะกล่าวต่อ พวกข้าไม่รู้หรอกว่าพวกมันมาที่นี่ทำไม เมื่อเย็นวานนี้พวกข้าไปเจอกับพวกมันเข้าโดยบังเอิญ ถ้าพวกไร้สาระนั่นมีเหตุผลสักหน่อย พวกข้าก็คงไม่ต้องต่อปากต่อคำกับพวกมันหรอก ยังไงสำนักแห่งสันติก็เป็นสำนักอันดับหนึ่งแห่งหัวเมืองเหมัน ใครจะไปกล้ายุ่งกับคนจองหองพวกมันกัน บอกตามตรงเลยนะตอนแรกพวกมันก็ทำตัวดีดังนั้นพวกข้าจึงไม่ได้ต่อต้านหรืออะไรเลย ทั้งยังแบ่งกันพักที่บริเวณให้ด้วยซ้ำ แต่ไอสัตว์นรกพวกนั้นวางยาหลี่อีรั่วแล้วก็ลวนลามนาง หลี่ฉานหยางเล่าให้ติงห้าวอฟังอย่างรวบรัด ถ้าอย่างนั้นพวกมันก็สมควรตายแล้ว เมื่อได้ยินเรื่องราวดังนั้นติงห้าวอก็โล่งใจ พวกคนที่เขาฆ่านั้นสมควรตายจริงๆ โดยปกติแล้วติงห้าวอไม่ใช่พวกกระหายเลือด เขาไม่เคยฆ่าใครมาก่อนจนกระทั่งวันนี้ ไม่รู้ว่าทำไมวันนี้ตัวเขาถึงโหดร้ายกับคนสารเลวพวกนั้น อีกทั้งเขายังไม่รู้สึกแย่กับสิ่งที่ทำไปอีกด้วย บางคนถึงขั้นอ้วกแตกหลังจากที่ได้ฆ่าคนเป็นครั้งแรกเสียด้วยซ้ำ เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติของวิถีดาบและกระบี่เทวะงั้นหรือ ติงห้าวอได้แต่คิดเรื่องนี้อยู่ในใจ ใครจะไปคิดว่าสำนักแห่งสันติที่ว่ากันว่ารักความถูกต้อง จะมีศิษย์ที่ต่ำช้าแบบนี้น่าขายหน้าจริงๆ ท่านทำดีมากศิษย์พี่ติง ท่านทำถูกแล้ว ถ้าคราวหน้าเจอพวกคนชั่วช้าแบบนี้อีก พวกข้าจะไม่ไว้ชีวิตพวกมันแล้วเหมือนกัน ใช่พวกเราทำถูกแล้วพวกมันน่ะสมควรตายตายไปเสีย เหล่าศิษย์รุ่นเยาว์ทั้งรู้สึกโกรธแค้นและคิดว่าสิ่งที่ทำนั้นถูกต้องแล้ว ในตอนแรกทุกคนต่างกังวลเมื่อคิดว่าพวกเขาได้ฆ่าศิษย์ของสำนักแห่งสันติไป ด้วยคนพวกนั้นเป็นศิษย์ของสำนักอันดับหนึ่งและไม่ใช่สัตว์ร้ายหรือพวกอันธพาลด้วยซ้ำ แต่เมื่อได้ฟังหลี่ฉานหยางพูดพวกเขาก็พากันคิดได้ว่าเดรัจฉานพวกนั้นสมควรตายซ้ำๆอย่างนี้สักล้านครั้ง ถ้าศิษย์พี่ติงไม่มาพวกข้าคงไม่ได้มีชีวิตอยู่ถึงพรุ่งนี้แน่ เห็นว่าคนที่หลี่อีรั่วฆ่าเป็นพี่ชายของมู่เทียนหยาง ข้าว่ามู่เทียนหยางคนนี้คงไม่ธรรมดาแน่ๆ มู่เทียนหยางงั้นหรือ ติงห้าวอคุ้นกับชื่อนี้มากเขาคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะมีสีหน้าเปลี่ยนไป มู่เทียนหยางงั้นหรือ จะเป็นคนเดียวกับอัจฉริยะมู่เทียนหยางจากสำนักแห่งสันติไหมนะ ติงห้าวอจำได้ว่าวันแรกที่เดินทางมายังดินแดนแห่งนี้ เขาได้ยินใครบางคนพูดถึงชื่อนี้ ในระหว่างตอนนี้เล่าเรื่องสี่มือกระบี่รุ่นใหม่ รวมถึงคนที่มาจากสำนักพินิจกระบี่เองก็ด้วยที่ไปรวมตัวกันณยอดเขาเยือกแข็งเพื่อท้าดวลกระบี่ ก่อนที่กวนเฟยตู้จากสำนักพินิจกระบี่ที่ควรจะเป็นอันดับหนึ่งกลับต้องพ่ายแพ้ให้กับเด็กหนุ่มอายุ 14 ปีเสียอย่างนั้นและจากที่ติงห้าวอได้ยินมาชื่อของคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน มู่เทียนหยางจากสำนักแห่งสันตินั่นเอง และตั้งแต่นั้นติงห้าวอก็ได้ติดตามข่าวคราวเกี่ยวกับอัจฉริยะแห่งหัวเมืองเหมันเรื่อยมา ว่ากันว่ามู่เทียนหยางเป็นหนึ่งในทารกทั้งสองที่ถูกเก็บมาเลี้ยงไว้ในรังปีศาจโดยผู้อาวุโสของสำนักแห่งสันติ มู่เทียนหยางเป็นเด็กกำพร้าและมีเพียงพี่ชายของเขาแค่คนเดียวเท่านั้น คนผู้นั้นโตมาด้วยน้ำนมของปีศาจอันเป็นที่มาของชื่อเทียนหยางที่มีความหมายว่า เติบโตมาจากสวงสรรค์ คนคนนั้นมีพรสวรรค์กับทักษะการต่อสู้ที่น่าทึ่งและยังครอบครองสายเลือดในตำนานอีกด้วย เมื่อเขาทำการฝึกอาคมที่ดีที่สุดของสำนักแห่งสันติที่มีชื่อว่า คัมภีร์นฤพานอแห่งสันติ อีกฝ่ายก็พัฒนาฝีมือไปได้อย่างรวดเร็ว และด้วยความสามารถเช่นนี้ของมู่เทียนหยางนี่เอง เขาจึงถูกพิจารณาว่าจะเป็นเสาหลักแห่งสำนักแห่งสันติในอนาคต ซึ่งอีกฝ่ายเองก็ดูมีความสุขกับเกียรติยศนี้เสมอมา มู่เทียนหยางถือได้ว่าเป็นอัจฉริยะที่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างแท้จริง ส่วนชายที่หลี่อีรั่วฆ่าก็คือพี่ชายของมู่เทียนหยางนั่นเอง และเมื่อเป็นเช่นนั้น เรื่องนี้ก็ถือว่าซับซ้อนไม่น้อย พี่ชายของมู่เทียนหยางมีชื่อว่า มู่เทียนเฟย ว่ากันว่าเขาเป็นคนกระจอกที่ไม่มีความสามารถอะไรเลย แต่ด้วยความที่เป็นพี่ชายของมู่เทียนหยาง ชายคนนี้จึงได้รับการดูแลอย่างดีและได้รับทุกอย่างที่ต้องการเสมอ มู่เทียนเฟยถูกตามใจมาตลอดและที่ไม่มีใครว่าอะไรเขาได้ก็เพราะเห็นแก่มู่เทียนหยางนั่นเอง ถ้ามู่เทียนหยางรู้ว่าพี่ชายของตัวเองถูกฆ่า เขาจะต้องควบคุมตัวเองไม่อยู่แน่ๆ อันที่จริง ทุกคนที่รู้เห็นคงถูกเขากำจัดออกไปด้วยปลายนิ้วเดียวในทันที เมื่อเห็นท่าทีที่เปลี่ยนไปของติงห้าวอ หลี่ฉานหยางรู้สึกห่วงขึ้นมาเล็กน้อยจึงถามออกไปหวังคลายกังวล ศิษย์พี่ติงรู้จักมู่เทียนหยางด้วยหรือ ติงห้าวอกวาดสายตามองหน้าทุกคนและพบว่าดวงตาทุกคู่กำลังจับจ้องมาที่ตัวเอง ดังนั้นเด็กหนุ่มจึงเดาเอาว่าพวกนี้คงไม่รู้จักมู่เทียนหยาง เขาเลยส่ายหน้าก่อนจะยิ้มและตอบกลับไป ไม่หรอกข้าไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเดาว่ามู่เทียนหยางนี่คงไม่ใช่คนดีเหมือนพวกมันนั่นแหละ อย่าไปสนใจเขาเลย ติงห้าวอคิดว่าการบอกความจริงคงทำให้ทุกคนตื่นกลัวเป็นแน่ ดังนั้นจึงตัดสินใจโป้ปดออกไป ทุกคนดูโล่งใจทันทีเมื่อได้ยินเช่นนั้น เอาละได้เวลาออกจากที่นี่แล้ว ว่าแล้วทั้งหมดก็ออกเดินทางอีกครั้ง เมื่อหนึ่งชั่วยามก่อนหน้านี้ ชายหนุ่มสองคนได้สังเกตเห็นเส้นแสงสีเข้มในท้องฟ้า กับอากาศในบริเวณนั้นที่หมุนวนเป็นวงกลม พวกเขาจึงไม่รอช้ารีบพุ่งตัวผ่านผืนหญ้าไปอย่างรวดเร็ว โดยในระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ดูจะเป็นกังวลและกำลังมองหาอะไรบางอย่าง ทั้งสองคนที่เหาะเหินอยู่ในอากาศนั้นผ่านชีวิตและความตายมามากมาย พลังของพวกเขาอย่างน้อยก็ต้องอยู่ในระดับปราชญ์ขั้นต้นอย่างแน่นอน ซึ่งทั้งคู่ต่างก็สามารถเคลื่อนพลังในเส้นลมปราณได้ถึง 5 เส้นและผ่านการฝึกจุดลมปราณมาแล้วถึง 12 จุดด้วยกัน